100 Sub แล้วเนี่ย มาได้ไกลเหมือนกันนะเรา Subscribe คนแรกคือใครกันนะ ตัวเลข sub 100 นี้มันอาจจะน้อยสำหรับใครบางคน แต่สำหรับผมแล้วมันมากนะ 100 sub ใช่ว่าจะเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าผมประสบความสำเร็จแล้ว แต่มันยังเพิ่มได้อีกไปยังหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ผมหวังว่าจะมีคนติดตามผมมากขึ้นเรื่อยๆนะ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขจากคลิปของผมนะ 100 sub แล้วทำอะไรดีนะ อ๋อ ไปกินข้าวกับผมดีกว่า อ๋อ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ขอขอบคุณคุณหยาง คุณลีโอ คุณมาโตะ คุณสตางค์ คุณบอส แล้วก็คุณลีโอกับไบเก้นที่มาพูดคุยกับผมตลอด จะมีลีโอกี่คนวะ แล้วก็ขอบคุณนายประกรณ์ที่แนะนำเรื่องต่างๆ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ คุณฟ้า ขอบคุณที่ส่งเกมมาให้เล่นนะครับ ถึงจะเป็นเกมเถื่อนก็เถอะนะ เดี๋ยวนะ นี่มัน 109 sub แล้วนี่หว่า ไม่ใช่ 100 หันมาเป็นฉลองย้อนหลังก็แล้วกัน ว้าย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณทุก sub ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โซปักกระมันอย่าลืมติดตามกันนะครับ